เอาละครับ วันนี้ก็มาลงแรง PES Mobile กันเช่นเคยนะครับ กับ Wanted Channel ก็มาลงแรงเจอคุณ W จุด Wolf Olaf นะครับ ranking หนึ่งพันหกร้อยห้า นะฮะ โอ้โห อย่างสูง จะเป็นทีมเราครับ ก็ไปเช็คทีมเขาหน่อย มารูปแบบ สี่สามหนึ่งสอง นะฮะ โอ้โห ทีมอย่างสวยนะ เขาโจมตีตรงกลางนะ แน่นกลางนะ แล้วก็ควรจะบุกด้านข้างเนาะ ส่งปีกไป ซ้ายขวา แลนกีกับเมสซี่ แล้วทีมเขายังโหดอ่ะ หน้าคู่เป็นลุมฟอร์รันนะฮะ ก็มาดิครับ แต่แรงเขาสูงมากเลยนะ ต้องโหดแน่นอน เดือดแน่นอนเกมนี้ มาเลย พร้อมแล้ว
ที่รัก
โคตรแซ่บ
Sorry sorry sorry
มามามา
ร้อน ร้อนเลย ปิดร้อน
เราเป็นทีมเยือนนะฮะ เขาทีมเหย้า เขาเขี่ยก่อน
อืม
ดิโก้ฟอรัน เวลาบัง โอเค สกัดลูกเขี่ยได้นะฮะ เวลาบัง ไป เฮ้ย ลูกเขี่ย โอ้ย ฟอรัน ทำชิ่ง แรดฟอร์ด ไป เมสซี่ วิ่ง ตรงนี้กระชาก กระชากไป ฟอรัน ไม่ส่งเหรอ โอ้ย จาน จาน โอ้โห โรนัลดินโญ่มา พี่โย พี่เหยินมา งงเลย เอาละฮะ นำก่อนแล้ว หนึ่งศูนย์ มา เฮ้ย เฮ้ย ทิปหายแล้ว โอ้โห ซัดลูกนี้ เกือบไปแล้ว ลูกเขี่ย ฟันได้ ฟันได้ สกัด ไป เคลียร์ โอ้โห จาน ฟอรัน ฟอรัน โอ้ย เดวี่ อย่างเร็วอ่ะ เขาเซตเกมอยู่นะ ค่อยๆต่อบอลไป ทำทางมาแล้ว บัง ดีมาก เฮ้ย โอเค อุ้ย โอเค ยังติด ไป ไป ทำชิ่ง แรชฟอร์ด ไป ทำทาง แทงกิ๊ก ชากไปแล้ว ชากไป เปิด เปิดได้ไหม เปิดลูกนี้ มง อื้อหือ ติด ทำทางแล้ว เปิดลูกนี้ แรชฟอร์ด โคก เรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ <coughs> เอาละ เอาละ แหลงพันหกโดนนำอย่างนี้ เวลาบัง เฮ้ย ยังไง ยังไง ยก ลูกนี้ไม่ถึงนะฮะ ลุงลุมกระโดดไม่ถึง ไป เอวิน เอวิน มอง แรงกิ๊ก เอวิน กิ๊กทำทางนะส่ง วินวิ่ง โอ้โห ลูกนี้มา ได้เปิดหรือเปล่า เฟกช็อตไปหนึ่งที แรงกิ๊ก บัง เอาหลังบัง เอาหลังพิง พิง เฮ้ย ยังได้ ไป เวล่า ยิงเลยฮะ โอ้โห super save ยังเซฟไว้ได้นะครับ โรนัลโญ่เปิด โอ้โห โชกออกมา ฟอร์รันว่าไง ฟอร์รันทำทางแล้ววิ่งแล้ว กระชากแล้ว เออร์วิน สปีดแข่งกัน อื้อหือ ไป โอ้โห ฟอร์รันอย่างไว เฮ้ย เบียด เบียด โอ้ย โอเค ไม่มีคนเติมนะ แรงกิก รอ รอเพื่อน ไป วาราน คาฟู เลี้ยงกินแดน โอ้ อื้อหือ ใจติด ไปไม่ได้นะ ฟันได้ เลเฟลวาราน เอวิน ว่าง แรงกิกว่างแล้ว แรดฟอร์ด อื้อหือ ลั่น ลั่น โดนโย บีบ สวยเวล่า ตรง ทำทางมาแล้ว โดนโย แรดฟอร์ด ทำทาง โอ้โห ยิง หืม โอเค นำไปก่อน สองศูนย์ นะ ก็ถือว่าสู้ สู้เขาได้ ก็ยังสู้เขาได้อยู่ ยังโอเค หืม ยังโหดอะทีมเขาอะ เปาโล มาลดินี เซนเตอร์แบ็ก วูฟ โอลาฟ อ่า เราได้เคลียร์ก่อนไป คาฟู เมสซี่ คาฟูเติม บัง โอเค เวลา วินว่าง แรงกิ๊กเติม ไป กระชากลูกนี้ เปิด แรดฟอร์ด โอ้โห super save เฮ้ย เซฟได้ยังไงวะเนี่ย นอยเออร์ เอาแล้ว เขาได้สวนแล้ว เฟอร์นันโด ตอเรส เวล่า เบียด เสียบ ลูกนี้เสียบไว้ก่อน ทำลายจังหวะ บัง เฟอร์นันโด ตอเรส ยิง โอ้โห เกือบไปแล้ว เวล่า จานมาแจกใบเหลืองตามหลังนะ ทำลายจังหวะไป ยานโอบักนะ คาฟู เล็ง เมสซี่ว่าง ไป เฟนโย ทำทางแล้ว ฟอร์รัน ไม่ได้นะ เติม คาฟู สุดเส้น ยก ลูกนี้ แรดฟอร์ด มง โอ้โห super save อีก โอ้โห แรดฟอร์ดยิง ไม่ได้นะ ติด โอ้โห super save สองรอบ เวล่านะ บัง ไป เฟอร์โรตอเลส โอเค ฟันไดทำทาง เฮ้ย โอเค คาฟู โยนยาวเลย โอ้โห ติดเวล่า เฟอร์โรตอเลส ทำทางแล้ว ยังติด สวย เมสซี่ ยิง โอ้โห ยานโอบัก โยโอบัก บอกขอเซฟบ้าง ฟันได้ ฟันได้ โอ้โห พอสโค จักรยานอากาศ เอ้า เขาได้เตะมุมอีกรอบ เวล่ามา มงสกัด โอ้โห โอเค อาโน อาโนทำไง เดวี่ โอ้โห หลอกขวาแล้วไปซ้าย เสียเลย ไป ได้ฟรีคิกนะฮะ เฟอร์โรตอเรสปั่นเหรอ น่าจะเปลี่ยนตัว โอ้โห พี่เบค เหลี่ยมเท้าขวาด้วย พี่เบค ยิงลูกนี้ เรียบร้อย โอ้โห จาน ยานโอบักบอกไม่ยอมฮะ นอยเออร์เซฟสองครั้งใช่ไหม โอบักขอเซฟสองครั้งบ้าง ปันได้ มง เคลียร์ไป ไป เดวี่ เดวี่ โอเค ไป กระชาก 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 วิ่ง ไม่มีใครเข้าก็ไปครับ สุดเส้นแลนกิ๊ก แรดฟอร์ด บัง โอ้โห เวล่า ยังแข็ง แรดฟอร์ด โอ้โห วิ่งชนกัน ลนลนลน <laughs> เจอแรงสูงแล้วเล่นลน ไป เฟอร์โนตอเรส เฟอร์โนตอเรส โอ้โห เคดัก โอเค ลนแล้ว โอ้โห เอาไงดีเนี่ย ลูกพี่ โอ้โห วาราน โอ้โห ยังดีนะเร็วตั้งหลักทัน เมสซี่ ครึ่งหน่อย บัง โอเค วารานบัง โอเค ทำทางแล้ว ไป โอ้โห ติด เมสซี่มา โอ้โห มาแล้ว ฟานไดค์ บัง เอาอยู่ โอ้โห เกือบ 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 ไป เวล่า กลางว่าง โอเค ทำทางแล้ว ทำทางแล้ว ไม่จ่าย โอเค ฟอรัน ยิง โอ้โห ติด พี่เบค พี่เบค เอ้ย เอ้ย ไป อ้าว อ้าว เกิดอะไรขึ้น กับแรงหนึ่งพันหกร้อย อ้าว มันยังไงเนี่ย มันยังไงเนี่ย ทุกคนว่าไงครับ มันยังไงครับเนี่ย อ้าว โอ้โห เจออีกแล้ว สงสัยเน็ต เน็ตบ้านเขาหมด ลืมเติม อีหยังวะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี โอ้โห แรงหนึ่งพันหกร้อยนะทุกคน แรงหนึ่งพันหกร้อยนะฮะ อ๋อ จบไปแล้ว ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย อ้าว ชนะ ชนะก็มา โอ้โห ดูเขาทำกับเรา แต่ยังดีที่เราชนะ โอ้โห แรงเพิ่มอย่างเยอะ สิบเจ็ด แต้มได้ปะ โอ้โห ต้องขอบคุณคุณแรงหนึ่งพันหกร้อยนะครับ อืม ครับ วันนี้ผมก็ไปแล้วครับ ลาทุกคนแล้วครับ สวัสดีครับ